กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรและคนรักไก่ชนทุกคนทุกท่านนะครับ มื้อนี้บ่าววีสิพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ติดตามบ่าววีในเรื่องของไก่กิโลเป็นไก่กีฬาเข้าไปเบิ่งที่ เอ่อ ซุ้มที่คอกของสอแสงทับฟาร์มนะครับ ว่าตอนนี้ดำเนินการไปฮอดไสแล้วนะครับ จุดนี้ก็คือตั้งอยู่ที่อำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งก็ควบคุมการ อ่า ทำโดยเสี่ยกัก ซึ่งก็เป็นเพื่อนรักของบ่าววีเอง นี่ก็คือภาพบรรยากาศนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อแรกๆที่ อ่า บ่าววีได้ปรึกษากับเพื่อนรักบ่าววีว่าเฮาสิทำไก่กิโลเป็นไก่กีฬานะครับ ก็ได้มาวางแผนกันเอาดินมาถมที่นะครับ แล้วก็มาออกแบบล็อกผสมก่อน เบื้องต้นบ่าววีสิเฮ็ดสิบล็อก อย่างที่ได้แจ้งไว้แล้วว่า ปลาก๋อยห้าล็อกนะครับ แล้วก็สิมีไก่พม่าห้าล็อก ที่นี่ตอนนี้ไก่อยู่ที่จุดพักไก่เด้อพ่อแม่พี่น้องครับ ซึ่งห่างจากจุดที่ทำการ อ่า สร้างเป็น อ่า ล็อกผสมนี่นะครับ อยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม กิโลได้นะครับ ไก่ตอนนี้คือเจ้าเขียวบาวี ซึ่งเป็นพ่อพันธุ์ก๋อยง่อนเหล่าเก่าของบาวีนะครับ ก็อยู่ตรงนั้นและก็สิได้ทำการผสมกับแม่อย่างที่ได้แจ้งมาแล้วนะ เดี๋ยวเฮาสิได้ทำการย้ายนะครับ เข้ามาณจุดนี้ ซึ่งบาวีจะแจ้งว่าณตอนนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องครับ ล็อกผสมของซุ้มสอแสงทับนะครับ ได้ดำเนินการแล้วเสร็จแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องครับ เดี๋ยวไทยพี่ค่อยไปเบิ่งว่าล่าปัจจุบันนี้ล่าสุดนี้เป็นจั่งใดส่วนตอนมื้อที่จะนำพ่อพันธุ์บ่ว่าสิเป็นเจ้าเขียวบาวีและแม่พันธุ์ปลาก๋อยเทาอเมตจุกจิกง่อนบาวสอแสงทับสายลึก และก็สิมีพ่อพันธุ์พม่าอีกตัวหนึ่งก็คือเท่าแทนคุณและก็แม่เท่าพิฆาตนะครับ ซึ่งเท่าพิฆาตกับเท่าแทนคุณเพิ่นอยู่นำกันนะครับ ตอนนี้ไข่ได้หกใบแล้ว มีคนจองมาบาวีให้สองคู่นะครับก็เดี๋ยว มื้อย้ายเข้ามา เฮาก็สิเอาแม่ไก่นะครับ เข้าไปไว้ในล็อก แต่ตอนนี้ดำเนินการแล้วแล้ว บ่าวอุ้ยก็สิให้ฉีดพ่นน้ำยาว่านปูนขาว รอ สองถึงสาม มื้อนะครับ แล้วก็ค่อยสิฉีดน้ำล้างปูนขาว ให้ปูนขาวละลายไปกับดินไปเลยนะครับ แล้วพักไว้มื้อหนึ่ง หลังจากนั้นบ่าวอุ้ยก็ค่อยสิเอาพ่อพันธุ์ บ่ว่าสิเป็นพ่อพันธุ์ก๋อยง่อน พ่อพันธุ์พม่า เฒ่าแทนคุณ และแม่พันธุ์ที่เหลือนะครับ เข้าไปในล็อก ที่นี่โปรแกรมการผสมของซุ้ม สอแสงทับก็คือ เฮาสิเอาแม่พันธุ์นะครับ เข้าไปไว้ในล็อกผสมนะครับ แล้วเอาพ่อพันธุ์พ-พม่าหรือป่าก๋อยนี่ เอามาขังไว้ข้างนอก ปล่อยตะข่าย เช็ดน้ำเลี้ยงปกตินะครับ ส่วนแม่พันธุ์จะไม่ให้ขังรวมกันกับพ่อพันธุ์ ถ้าเอาเข้าล็อกผสมแล้ว นั่นคือโปรแกรมที่ซุ้ม สอแสงทับวางแผนไว้ ที่นี่ตอนเช้าพ่อแม่พี่น้องครับ เฮาค่อยสิเอาพ่อไก่นี่ไปหยอดแต่ละโตแต่ละโตแล้วก็สิมาร์กไว้นะครับว่ามื้อนี้ผสมไปเท่าใด เช้าบ่าวอุ้ยสิให้ปล่อยสองแม่หรือสามแม่นะครับ ให้พักก่อน แล้วเอาพ่อไก่มาเช็ดน้ำกินข้าวพักผ่อนเดินนะครับ แลงค่อยไปซ้ำอีกสองแม่ ซึ่งก็เป็นห้าแม่ถือบ่ครับ ก็สิไล่รอบจั่งซี้ไปเรื่อยๆ แต่ทุกชุดที่แจ้งว่าเปิดรับจองบ่าวอุ้ยปิดทุกสายพันธุ์นะครับ บ่ว่าสิเป็นป่าก๋อย บ่ว่าสิเป็นพม่าก็ดีนะครับ เดี๋ยวรอชุดต่อไป เดี๋ยวเรื่องของการย้ายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เข้า บ่าวอุ้ยสิแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งเนาะ ตอนนี้ก็คือดำเนินการแล้วเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบล็อกเรียบร้อยแล้วนะพ่อแม่พี่น้องครับ ที่นี่กะคนที่จองไว้บ่าวอุ้ยขอแจ้งจั่งซี้ครับ สบายใจได้ เดี๋ยวบ่าวอุ้ยสิอ่าอัปเดตเรื่อยๆ หลังจากลูกไก่แตกออกมาแล้ว อายุได้เท่าใดแล้วนะครับ ทุกคนที่จองไว้สบายใจได้นะครับ ว่าทางซุ้มทางฟาร์มเฮาเฮ็ดเป็นระบบนะ ซึ่งบ่าวอุ้ยเฮ็ดมาโดนแล้วล่ะครับ ที่นี่เรื่องของการผสมบ่ต้องห่วง บ่าวอุ้ยจะเฮ็ดให้มันอ่าเป็นระบบให้พ่อแม่พี่น้องสบายใจได้ครับ เดี๋ยวบ่าวอุ้ยสิอัปเดตเรื่อยๆนะครับ อีกเรื่องนึงบ่าวอุ้ยขอแจ้งว่าบ่าวอุ้ยสินำเข้าพ่อพันธุ์พม่าจากคนสนิทบ่าวอุ้ยมาอีกตัวหนึ่ง ซึ่งตัวนี้ก็เป็นตัวที่บ่าวอุ้ยมั่นใจว่าจะจ่ายลูกเฮ็ดให้ไก่กิโลเป็นไก่กีฬาได้อีก อ่า ตัวหนึ่งนะครับ ฝากติดตามนำแหน่สำหรับ อี พี นี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ